กินข้าวด้วยกันตลอด
เอานะ
มีบ้างมีบ้างมีบ้าง
เดี๋ยววีคหน้าเราก็ได้อยู่ด้วยกันแล้ว
ไหนอยากสัมภาษณ์จังเลย ถังเบียร์เอ้ย
ครับ
ถังเบียร์เอ้ย มันมันคืออารมณ์อะไรอ่ะ ใจหาย เคยอยู่กับเพื่อนแล้วมันอยู่ตรงตรงนี้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมจ๊ะ ก็ไม่ได้ เป็นอะไรมาก เดี๋ยวก็หาย แปด ใน เวลาเวลาที่เห็นพวกเราเอ่อเป็น เอ่อผูกพันรักใคร่กันแล้ว มีอารมณ์แบบนี้กันนี่พี่รู้สึกดีนะ แต่ว่าในมุมหนึ่งก็ต้อง บอกไว้ด้วยว่า เอ่อก็ไม่มากไม่น้อย เอ่อเอ่อถ้าไม่ไม่มีเลยนี่ แห้ง อ่ะมึงไปไหนอ่ะเรื่องของมึง อยู่ด้วยกันมาตั้ง สามเอ่อสี่ห้าหกวีคมาไปไหนอ่ะออกออกอ่ะเออถ้าอย่างนี้ก็ไม่ไหว แต่ก็แบบ ไปปุ๊บแล้วจะให้ฟูมไฟไปตลอดเลยก็คงไม่ไม่ใช่เหมือนกันแต่ก็ไม่เป็นไร คนที่ เอ่อเป็นอยู่ตรงนี้ก็ พรุ่งนี้ก็หายถูกไหม เออแต่ดีแล้วล่ะ เป็นอารมณ์ที่น่ารักเหมือนจะแต่งไทยเป็นอ่ะคือที่แซวเล่นเนี่ยนะไม่ได้แซวเพราะว่า เฮ้ยไม่ถูกไม่ใช่ แซวเพราะว่ารู้สึกว่ามันน่ารักดี อ่าแต่ก็รู้เข้าใจว่าเดี๋ยวมันก็คงจะ หายไป นะ ทีนี้โจทย์ เดี๋ยว เราจะมี ท่านผู้หนึ่ง มาแจกโจทย์ ให้พวกเราซึ่งคงจะรู้อยู่แล้วว่าเป็นใคร เออ ซึ่งตอนนี้ทำเสร็จหรือยังก็ไม่รู้ นะเพราะว่าครูอูต้องเป็นคน จัดตอนนี้คงคงกำลังจด มือหงิกเลยว่าใครเพราะว่า ในแต่ละ กลุ่มในแต่ละกลุ่มในการโชว์เนี่ย มันจะมี ความหมายที่ไม่เหมือนกันวัตถุประสงค์ที่ไม่เหมือนกัน กลุ่มนี้ร้องเพลงนี้เต้นแบบนี้เพราะอะไร กลุ่มนี้เต้นแบบนี้ทำอย่างนี้เพราะอะไรอันนี้จะต้องให้ครูอูมาอธิบาย นะโดยรายละเอียด เราจะแบ่งกัน เป็นสี่ช่วง ช่วงแรกเนี่ยเป็นการประชันกลุ่ม Girls Group
โอ้ย
นะ
เนเน่เต้น
ช่วงที่สองเป็นประชันเดี่ยวเพลงต่อเพลง ประชัน
แล้วก็บอยแบนด์
เอ่อ ช่วงที่สามเป็นประชันเพลงเม็ดเล่เฉพาะท่อนฮุกยาว
ฟุกชัวร์
อ่าฮุกอย่างเดียว เอ่อช่วงที่สี่จะเป็นประชันตัวต่อตัวในเพลงเดียวกัน คู่เพลงเดียวกัน ซึ่ง มายัง
วันนี้สวัสดีค่ะ
ครูอู นั่งนี่เลย สวัสดีครับ
วันนี้ตื่นเต้นนะคะ
ทำไมอ่ะ
<laughs> นั่งกับพี่ดีปกติมา train trainer ไม่ตื่นเต้นวันนี้แจกโจทย์
เหรอ
ต้องกินเกลือมาเลยค่ะ
จริงเหรอท้องเสียไหม เราคุยสองคนอยู่แล้วเนี่ยเออ พร้อมใช่ไหมครู
ค่ะ
นะครูอูนะ เออ โจทย์ที่หนึ่งประชันกลุ่ม Girls Group เนี่ยเราจะใช้ เพลงสองเพลง เพลงแรกจะเป็นเพลงนี้ รู้จักใช่ไหม Wanna Be Wanna Be จากกลีจากซีรีส์เรื่องกลี เอ่อตรงนี้ครูอู๋ว่ามีใครบ้าง
ค่ะ จริงๆโจทย์
เดี๋ยวกันนะ อ่ะ
ฟังอีกเพลงไหมคะหรือว่า เฉลยไปเลย
ฟังอีกเพลงอ่ะอีกเพลงก็ได้เอาอีกเพลงมาเลย กลีเหมือนกัน
ฟังเพลงยังเศร้าเลย
Yes โอเพลง รุ่นเราเลยเนาะ แต่มันเอามาทำใหม่ในหนังมันก็น่าฟังดี
ค่ะเพราะว่าพอค่ะพอเป็น
อ่า
girl group เด็กๆก็มักจะนึกว่าจะเป็นเกาหลีหรือ Korean style จริงๆ girl group เนี่ย มีหลายแบบมากยิ่งเฉพาะ dance แล้วก็จริงๆ girl group เนี่ยจริงๆไม่ใช่แค่เน้นเน้นเรื่องเต้นก็มีเรื่องร้องประสานด้วยนะคะก็สำหรับ ค่ะเพราะว่าเราคงต้องแบบ ทำทุกๆอย่างเอามารวมกันทุกๆวิชาไม่ใช่แค่ dance นะคะแล้วก็เพลงแรก Wanna Be เนี่ยจะเป็นการเต้น ชูเรื่อง character ของ ของนักร้องแต่ละคนแล้วก็ กำลังเน้นเรื่องการ movement แบบเขาเรียกตะวันตกนะคะ ก็คิดว่าคนที่ยังไม่ค่อยมี character ก็ควรจะต้องปรากฏ character ใน week นี้ก็คือแตงโม
อาแตงโมโชว์ตัว
ค่ะ นะคะเราก็จะเราจะเห็นแตงโมในแบบสาวแบบว่าเรียบร้อย week นี้ก็จะเริ่มเห็นอาจจะเป็นสาวฮิปฮอปก็จะมี character ใหม่ นะคะ คนที่กระเปิ๊บกระปาที่สุดแม้กระทั่งยังไม่เดินยังไม่เต้นก็ล้มแล้วคือใหญ่หงหยกค่ะ
อ่า
นะคะแล้วก็คงจะเพิ่มความชัดเจนให้แนนนะคะว่าจะไปในทิศทางไหนของ week นี้ค่ะ
อ่า
สามสาวค่ะ
สามคน วี สอง แตงโม วี ยี่สิบสาม หงหยกและ วี สิบเอ็ด เพลงวานาบีกลีนี่คือกลุ่มแรก
ค่ะ
ของทีมฝากรัก
Original เป็นเป็น Spice Girl
อ่าใช่
นะคะ
Spice Girl
ค่ะก็สำหรับอีก
เพลงที่สอง
Say a Little Play ก็
I Say a Little Prayer
ก็ เราจะเห็น
มาทางทีมฝันและไฟนะ
ใช่ค่ะ
โอเค
เอ่อเป็น เพลงของเพลงสากลเป็นตะวันตกแต่เราจะทำดีไซน์สำหรับ move ให้เป็นตะวันออกนะคะโดยเฉพาะฝั่งนี้เนี่ยสาวๆเนี่ยจะมีความอ่อนโยนน้อยโดยเฉพาะนันเราก็อยากจะใส่ความอ่อนโยนใน movement ของนันเพิ่มมากขึ้นนะคะ
โชว์ตัว
ค่ะนันค่ะ วี ยี่สิบสอง
บียี่สิบสี่ อ่ะ บี ยี่สิบสองโทษ
ค่ะ แล้วก็นะคะ ดาต้อนรับการกลับบ้านของแตงไทยค่ะเชิญค่ะ แล้วก็แน่นอนนะคะ
บีสิบ แตงไทย
เราจะเก็บมุกไว้ก่อนขอเป็นเบลค่ะในตรงนี้ค่ะ
เบ ล บี ยี่สิบสี่ อ่าสามคน
ยืนประชันกันเลยค่ะยืนประชันกันเลยค่ะ นะคะ
เรายัง เรายังเป็นทีมกันอยู่ เราก็ยังแข่งกันเป็นทีมโดยภาพรวมอยู่เหมือนเดิมนะจ๊ะ
เชิญนั่งค่ะ
อ่าเชิญนั่งได้
เนื่องจากช่วงนี้เราจะเริ่มเข้าเขาเรียกว่า intermediate แล้วก็คิดว่าคงต้องพัฒนาศักยภาพกันอะไรที่ เรา ไม่เคยทำก็ต้องทำ week นี้แล้วก็จริงๆ week dance ค่อนข้างอั้นมานะคะที่ผ่านมาแทบจะไม่ค่อยได้ dance เท่าไหร่ week นี้แหละค่ะ นะคะเห็นครูใส่ชุดวอร์มตั้งแต่วันแจกโจทย์ก็เตรียมได้เลย
จัดเต็มไหมจัดเต็ม อ่ากลุ่มที่สองคือประชันเดี่ยวเพลงต่อเพลง
ค่ะ
เพลงแรกมา ให้เขาทายกันเองไหมว่าเขาเป็นว่าเขาเขาได้เอาไหม โอเค Footloose
มุกหรือเปล่ามุกหรือเปล่าหรือใครคะ
เพลง Footloose Kenny Loggins เลขที่ออกของทีมฝากรัก
คิดว่าใครคะ
คิดว่าใคร ใครคิดว่าใคร
คิดว่าใคร
ฮะ
ทำไมคิดว่าตองคะเนี่ย
ออกแบบ
เพราะตองว้าเหรอ
ใครรู้จักเพลงนี้บ้าง อืม เกิดไม่ทัน
จำพี่วิทย์ พี่วิทย์วีเอ่อซีซั่นหนึ่งได้ไหมคะ แต่วีคสุดท้ายเขาชนะด้วยเพลงนี้
พี่เทมนั่นแหละ
แล้วเราคิดว่าเราเห็น เราเห็นคนที่มีศักยภาพในเรื่องเต้นในซีซั่นนี้อยู่เหมือนกันคิดว่าไม่น่าจะ แพ้ พี่วิทย์เลย
พี่เทม
อ่ะเฉลย
เทมค่ะ
อ่า บี หก เทม
วีคนี้นะคะเราจะมาแก้ข้อกังขาว่า เทมเต้นไม่เป็น Footloose เวอร์ชันนี้ไม่ใช่เวอร์ชันปกติค่ะจะเป็นเวอร์ชัน acrobat
Acrobat เลย
ค่ะก็จะเป็นสิ่งที่ที่ เป็นเขาเรียกว่าพลาสติกห่ออยู่เราก็ต้องแกะพลาสติกในเรื่องเต้นให้เทม week นี้แน่นอนจะได้โชว์พ่อหนุ่ม b-boy อังกฤษลอนดอนจะกลับมาให้เราได้เห็นแล้ว
โอเคครับ
นะคะ โอเค
Footloose โอเค เพลงต่อไป มา
ไม่ค่ะ
นี่แต่แปล
ไม่ค่ะถูกค่ะถูกค่ะ
เขาอยู่คนละทีมแล้วนี่
ก็จะเป็นทีมนี้ค่ะค่ะ
อ๋อโอเค อ่ะเมื่อกี้ใครชี้ใครใครรู้สึก
ค่ะ
ฝันและไฟ
ถูกค่ะ
ถูกต้องแล้วถังเบียร์
ค่ะถูกต้อง จริงๆอยากให้ถังเบียร์ดีใจเพราะว่าวีคนี้เนี่ย เราไม่ได้จับฉลากแต่เพื่อนๆเลือกเรา แสดงว่าทางฝั่งฝันและไฟเขาขาด trainer dance แล้วก็ทางดีแดนซ์เทรนเนอร์น้อยไม่ครบนะก็มาช่วยเทรนเนอร์ฝั่งฝัน ฝันและไฟโอเค
อ่า
นะคะ
Smooth Criminal Michael Jackson Yeah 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 yeah
คือนอกจากถังเบียร์เหมาะกับสไตล์ของไมเคิลแล้วเนี่ยจริงๆถังเบียร์มีคนเป็นคนที่เสียงสูงมาก นะคะแล้วเราก็คิดว่าศักยภาพในการโชว์ dance มีหลายชนิดค่ะกว่าจะออกโจทย์แบบนี้จริงๆเราทำสำรองโจทย์ไว้เยอะมากแล้วก็ เขาเรียกว่าโจทย์คราวนี้คงมองที่ศักยภาพด้วยว่าใครสามารถโซโล่ได้ อย่าทำให้ครูผิดหวังนะคะค่ะ ค่ะ
ช่วงที่สาม ประชันเม็ดเล่ท่อนฮุกเพลงฮิต
เพลงฮิต
ได้แก่เพลงเหล่านี้เพลงเหล่านี้ ฟังดูสิ โอเคเพลงที่สอง
เปิดดังเลย
<laughs> โอเค โอเคเพลงเพลงแรกคือเพลงสาวบางโพพี่ตู้ดิเรกอมาตยกุลเพลงที่สองคือรู้อยู่แล้วรักแท้ยังไงของน้ำชาระวังให้ดีนะคนเขียนนั่งอยู่นี่
ค่ะแล้ว แล้วแล้ว
ตับไตไส้พุงเนี่ย
แล้วเปิด
เนื่องจาก
แล้วเปิดทั้งแปดเพลงเลยไหมคะ
เปิดทั้งแปดเพลงเลยมะเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบรรยายอีกทีหนึ่งว่า
จะเป็นเม็ดเล่
คนหนึ่งเนื่องจาก ร้องเฉพาะท่อนฮุกคนหนึ่งจะได้ร้องสองเพลง นะ โอเคเราฟังกันไปให้หมดก่อนก็ได้สาวบางโพรักแท้ยังไงและเพลงนี้ต่อไป